เฮ้ยหนู
เหรอ อะไรเหรอ
เปิดได้นี่เว้ยปีกแสงอาทิตย์สีรุ้ง
ใช่เหรอ
เออ
I stay alive 今は一人闇を。
มาพร้อม แลจงมาแลจงมาแลจงมาแล มาตัวที่สอง ได้ของดีๆของแล แล แล ฮะ เหี้ยอะไรไม่กูเนี่ย โอเคมาลองดูกันครับว่า มีโฮเราเฮลจะได้อะไรนะจะของแรหรือจะของกากมาดูกัน มาพร้อม ทำไมกูไม่มีดวงกับเขาเลยวะเนี่ย เอมิเลียจังฝากด้วย วันเดือนปี
It's the motherfucking Eagle Double G.
โอ้ โอเคเหี้ยดีหน่อย จิ้งจอกพันปี โอเคถือว่า ก็แลในระดับหนึ่งนะ แลครับเยี่ยม มา ตัวสุดท้าย เสกเสกเสก เอาวะ ไม่ใช่ตัวเราแต่เราต้องเปิดให้ได้ของแล พร้อม เอา เชี่ยเวรแล้วไง บอกเขาสดิบดี ว่าเราดวงดี ที่ไหนได้แม่งมาเปิด <laughs> ผ้าพันคอ ผ้าพันคอประกายแสง เฮ้ยหนู
เหรอ อะไรเหรอ
เปิดได้นี่เว้ยปีกแสงอาทิตย์สีรุ้ง
ใช่เหรอ
เออ
ไหนแคปให้ดูหน่อย
เฮ้ย เฮีย ทำไมเปิดตัวเองไม่ได้วะ โอ
ได้จริงเหรอ้เปิดแคปให้ดูดิแคปให้ดูดิ
โหเปิด โอ้ ลุง โอนให้หน่อยดี
เทรดได้ที่ไหนอ่ะ
เป็นไงบ้างอะ
หืม ยัง
ไม่
อันนี้ถ่ายไปเหรอ
ไม่ได้ถ่ายอะโกหกอะ มัน
เออ อ่ะสรุปไม่ได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้
สรุปไม่ได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้
สรุปไม่ได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ สรุปคือเธอถูกหลอก <laughs>